สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโดกวงเส็งครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกับกระบะทำมาหากินกันบ้างนะฮะใครมองหาอยู่นะครับผมสำหรับตัวรถกระบะตู้ทึบนะตอนเดียวตู้ทึบบอกเลยว่าคันนี้โคตรคุ้มอ่ะได้ปี สิบห้า ด้วยที่สำคัญนะราคาดีมากคันนี้ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผมใครสนใจนะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากเพราะว่าลงล้อตีตู้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมบอกเลยว่าโอ้สวยนะคันนี้ที่สำคัญนะคันนี้เครื่องเดิมด้วยนะครับไม่เคยแต่งไม่เคยจูนนะนะฮะอ่ะนะครับสำหรับใครสนใจคันนี้เป็นตัว Revo ตอนเดียวนะฮะตัว สองจุดสี่ ครับผมตัวนี้ สองจุดสี่ J ปี สิบห้า เกียร์แมนนวลนะครับผมมาเดี๋ยวลองลองดู detail กันดีกว่าครับสำหรับคันนี้เป็นตัว Revo โฉมแรกนะนะครับผมอ่าในส่วนของการตกแต่งหรือว่าพวกออปชันแรงต่างอาจจะมีแบบไม่เยอะเหมือนตัว Revo ที่เป็น cab หรือ สี่ ประตูนะครับผมแต่ว่าเขาให้มาก็ค่อนข้างเพียงพอนะฮะอ่ะด้านหน้าครับผมไม่มีอุบัติเหตุนะครับไฟหน้าใช้งานได้ปกติแล้วก็ตัวรุ่นนี้นะครับผมเขาจะได้เป็นตัวไฟหน้าแบบออโต้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวลองดูภายในห้องเครื่องกันครับสำหรับ Revo นะครับคันนี้มาในรุ่นของตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะขนาด สองจุดสี่ ลิตรครับผมนี่แบบนี้เลยนะฮะตัวรหัสเครื่องใหม่เขานะครับผมอันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะเป็นไงโอ้แห้งเดิมนะครับไม่คราบไม่เยิ้มนะฮะเครื่องเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วก็บอดี้คันนี้ครับการันตีนะฮะไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนเพจเดิมนะครับคันหน้าเดิมจากโรงงานสภาพสวยๆไม่มีชนไม่มียับนะครับไม่มีสาดสีพ่นซอกแน่นอนนะฮะเป็นไงโอ้สวยมากฝาเนี่ยเป็นฝาเดิมจากโรงงานสติกเกอร์นะเม็ดอาร์ต่างเดิมอยู่ครบนะฮะบอกเลยว่าสวยนะแล้วก็แผ่นของความร้อนสภาพดีมากคันนี้นะครับผมมาเดี๋ยวลองไปดูด้านข้างกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้อย่างที่บอกไปนะฮะเจ้าของเดิมเขาได้มีการลงล้อมาให้แล้วนะฮะนี่เป็นล้อแต่งซิ่งแบบนี้มาเลยนะครับรถเนี่ยพร้อมใช้งานนะเป็นไงแม็กไม่มีดุ้งไม่มีคดนะครับอันนี้แม็กใหม่เลยนะครับแล้วก็ในส่งตัวภายในอ่ะลองมาดูกันนะครับนี่เป็นไงพวกซอกประตูแรงต่างนะครับไม่มีรอยชนรอยกระแทกนะฮะเม็ดอาร์คสภาพกลมเดิมแบบนี้นะครับผมประตูหน้านะฮะหัวน็อตไม่มีขยับครับแล้วก็คันนี้แอร์แบ็กคู่หน้านี่แอร์แบ็กคู่หน้าแบบนี้นะครับนี่เครื่องเล่นเดิมนะใช้งานได้ปกติครับเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ manual อย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเขาจะเป็นเบาะหนังนะครับแบบนี้เป็นเบาะหนังแบบแถวยาวนะฮะอ่าแล้วก็เดี๋ยวลองดูด้านท้ายกันบ้างนะครับสำหรับตัว Revo นี่ด้านท้ายเขาก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมนี่นะตีตู้ให้เรียบร้อยตู้เนี่ยพร้อมใช้นะครับแล้วก็ภายในตู้อ่ะเดี๋ยวลองดูภายในตู้กันบ้าง นี่ พวกไม้อะไรต่างๆเนี่ยไม่มีซึมไม่มีรั่วนะฮะเพราะว่าได้เป็นตัวตู้ใหม่นะครับแล้วก็พวกกระบะรองท้ายอะไรต่างๆเนี่ย นะฮะไม่มีร่องรอยจากการบรรทุกหนักนะครับผมนี่แบบนี้เลยถือว่าคุ้มนะในราคาเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะคันนี้ ใครมองหาอยู่ นะครับผมใครมองหาอยู่นะคันนี้ถือว่าราคาดีมากแล้วก็นี่ อย่างเงี้ยด้านข้างไม่มีบุบไม่มีกระแทกตัวรถเนี่ยสีขาวสวยเรียบเนียนแล้วก็ ตัวสติกเกอร์นะครับด้านข้างก็ยังอยู่ครบนะนี่เป็นไง นี่เม็ดอาร์ค แบบนี้ นะครับจุดสปอตกลมเดิมนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวพวกก้านปัดนี่นะครับ เขาจะได้เป็นตัวก้านปัดออโต้แล้ว นะฮะแบบนี้ นะครับอ่ะพวงมาลัยเดิมนะครับสภาพสวยคันนี้พร้อมใช้งาน นะฮะ ในราคาเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผมคุ้มมากนะใครได้ไปคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มใครหารถวิ่งงาน คันนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มาก นะครับผมได้ปี สิบห้า เกียร์แมนนวลเครื่อง สองจุดสี่ นะครับผมอัตราการเร่งดีครับดีนะครับแล้วก็ได้ทั้งตัวตู้ทึบนะฮะได้ล้อแม็กสี่วงไปเลยนะครับผมเบิกใหม่นะฮะคันนี้ โอ้โหตามหาอยู่รีบจัดเลยครับติดต่อพวกเราด่วนครับ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 ครับหรือว่า ไลน์ Official นะฮะที่ แอท ไซน์ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับมีแอดด้านหน้าด้วยนะฮะและใครที่ชอบคลิปนี้ครับ เป็นกำลังใจพวกเราง่ายๆฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพร้อมกับพูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยและคลิปนี้พวกเราทีมงานกวงเส็งต้องลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ